และหากคุณพร้อมแล้วในตอนนี้ ผมขอให้คุณ ค่อยๆหลับตาลง และหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ใบหน้า ตัว อก แขน มือ แผ่นหลังของเรา ท้องของเรา น่องของเรา และขาของเราให้ผ่อน คลายและเบาสบายไปทั่วตัว และในขณะที่เราหายใจเข้าลึกๆ เราก็สามารถหายใจออกได้จริงไหมครับ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ และต่อจากนี้ เราจะเปิดใจ เปิดจิตใต้สำนึกของเรา เพื่อพร้อมที่จะรับ การโปรแกรมคำสั่งดีๆลงมาที่จิตใจของเรา หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกผ่อนคลายทั่วตัว และต่อจากนี้ ผมจะขอให้คุณพูดตามสิ่งที่ผมได้พูด เพื่อให้คุณได้ตอกย้ำคำสั่งเหล่านี้ไปที่จิตใต้สำนึกของคุณ ฉันเป็นนักขายอันดับหนึ่ง ฉันมีความมั่นใจในทุกการเจรจา ฉันมีความสามารถและเชื่อมั่น ในการสร้างลูกค้า ทุกโอกาสคือความสำเร็จที่รอคอย ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ฉันมีความสามารถในการต่อรองเจรจาอย่างเหนือชั้น ฉันตั้งเป้าหมายและสามารถบรรลุเป้าหมายได้เสมอ ฉันเป็นคนมีทัศนคติที่ดี ฉันมีแรงบันดาลใจสูง ฉันสามารถอ่านความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยม ทุกคำตอบของฉันทำให้ลูกค้าพึงพอใจ ฉันเชื่อมั่นในสินค้าที่ฉันขาย ฉันมีวิธีการขายที่ไม่เหมือนใคร ฉันมีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ฉันเป็นคนมีวินัยในการทำงาน ฉันสามารถรับมือกับการปฏิเสธได้ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปิดการขาย ฉันมีทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม ฉันเชื่อว่าลูกค้าทุกคนนำโอกาสที่ดีมาให้ฉัน ฉันมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา ฉันสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าได้ทุกคน ฉันมีความสามารถในการจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันเป็นคนมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ฉันสามารถสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบได้เสมอ ฉันมีความเชื่อมั่นในความสามารถตนเอง ฉันรู้จักวิธีการตั้งคำถามที่ทำให้ลูกค้าเปิดใจ ฉันมีทักษะการฟังที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นนักค้นหาความต้องการของลูกค้าเสมอ ทุกสิ่งที่ฉันพูดล้วนแล้วเป็นประโยชน์กับลูกค้าโดยตรง ฉันจริงใจ ใส่ใจและรักลูกค้าเหมือนคนรักคนสนิท ฉันมีทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีพลังและมีความกระตือรือร้น ฉันสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดี ฉันมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการขาย ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเจรจาทางธุรกิจ ฉันมีความสามารถในการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจ ฉันเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ในมือของฉัน ฉันมีความคิดเชิงบวกเสมอ ฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ฉันสามารถทำให้ลูกค้ารู้สึกมีคุณค่า ฉันมีความเชี่ยวชาญในตลาดที่ฉันทำงาน ฉันมีทักษะการแก้ไขข้อโต้แย้งที่ดีเยี่ยม ฉันรู้จักวิธีสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ฉันมีความสามารถสร้างเนื้อหาที่ดึงดูดใจ ฉันเป็นคนมีความซื่อสัตย์และจริงใจ ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมงาน ฉันสามารถรับฟังและเข้าใจความต้องการของลูกค้า ฉันมีความสามารถในการวางแผนและกลยุทธ์ ฉันเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอสินค้า ฉันรู้จักวิธีการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า ฉันติดตามลูกค้าเก่าอย่างยอดเยี่ยมโดยเขารู้สึกดีและขอบคุณฉัน ฉันเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์และสินค้า และฉันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเช่นเดียวกัน ฉันเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มในการสร้างการขาย ฉันเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ฉันมุ่งมั่นในการเป็นนักขายที่ดีที่สุด ฉันคือนักขายที่เก่งที่สุด ฉันคือ Top Sale ฉันคือเบอร์หนึ่งในเรื่องการขาย ฉันรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกด้านในเรื่องการขาย ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเพิ่มยอดขายได้อย่างมหาศาล ฉันเชื่อว่าลูกค้าทุกคนจะต้องขอบคุณที่ฉันได้ขายและบริการเขา ฉันเชื่อว่าทุกคนที่ได้เจอฉันคือคนโชคดี ฉันรู้ดีว่าทุกๆครั้งที่เขาซื้อสินค้าของเรา คนคนนั้นคุณภาพชีวิตกำลังดีขึ้น ฉันเชื่อว่าการขายคือการช่วยเหลือคน ฉันเชื่อว่าการขายคือการช่วยแก้ปัญหาให้กับคน ฉันเชื่อว่าการขายเป็นสิ่งที่วิเศษ ฉันเชื่อว่าการขายสามารถทำให้คุณภาพชีวิตคนดีขึ้นได้ ฉันเชื่อว่าฉันคือคนนั้นที่ช่วยยกระดับชีวิตคนอื่นได้ เพราะฉันคือนักขายมืออาชีพ เพราะฉันคือนักขายมืออาชีพ เพราะฉันคือสุดยอดนักขายมืออาชีพ ลืมตาได้ครับ เพราะต่อจากนี้ผมขอให้คุณใช้ชีวิตวันนี้อย่างยอดเยี่ยม ออกไปทำหน้าที่ของนักขายตัวจริง เพื่อจะช่วยคนตรงหน้าของเรา ช่วยลูกค้าของเรา บริการเขาด้วยความจริงใจ เพื่อเขาได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมจากสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเรา ขอให้ทุกท่านสนุกกับการขายในวันนี้ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ผม OMEHARIN และ LifeEnricher ขอให้คุณโชคดีกับการขายในวันนี้ครับ สวัสดีครับ